สำหรับที่บ้านใครหลายคนนะครับ คงจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ ด้วยรูปแบบของเฟอร์นิเจอร์ที่มีการทำจากไม้แล้ว ย่อมมีการผุพัง และอาจไม่ได้สวยไปได้ตลอดเหมือนช่วงแรกที่มีการใช้งานครับ แต่เราสามารถดูแลรักษาให้ถูกต้องและคงสภาพการใช้งานได้อย่างยาวนาน จะมีวิธีการยังไงติดตามได้ดังคลิปนี้เลยครับ สำหรับการจัดวางเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับ ควรจัดวางเฟอร์นิเจอร์ในจุดที่มีการถ่ายเทอากาศได้ดี หากเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ภายในบ้าน ควรดูแลให้ปราศจากแมลงที่อาจทำลายเฟอร์นิเจอร์ได้ ยกตัวอย่างเช่น ปลวก มอด มด เพราะฉะนั้นเราควรเลือกทาน้ำยาป้องกันแมลงกินให้ทั่วเฟอร์นิเจอร์ครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับ หากมีคราบสกปรกติดอยู่ นำน้ำยาทำความสะอาดไม้ ทาบริเวณที่มีคราบทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีครับ จากนั้นใช้แปรงขนนุ่มๆ ขัดคราบสกปรกเหล่านั้นออกไป ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาด บิดหมาดเช็ดซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับหากพบรอยขีดข่วนบนผิวไม้ เทคนิคสำหรับทำให้ดูเหมือนใหม่ ควรใช้เป็นน้ำยาขัดรองเท้าในการซ่อมแซมครับ โดยจะเป็นการใช้ผ้าขนหนูแตะน้ำยาขัดรองเท้าสีใกล้เคียงกับเนื้อไม้เดิม แต้มตามรอยขีดข่วน จากนั้นให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันขัดเงา แค่นี้เฟอร์นิเจอร์ของคุณก็จะดูเงางามเหมือนใหม่ได้แล้วล่ะครับ หากเกิดรอยคราบเป็นวงที่เฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ สามารถแก้ไขได้ดังนี้ครับ ใช้กระดาษซับ จากนั้นใช้เตารีดไฟปานกลางนาบซ้ำกัน จนกว่ารอยจะหายไป หรือจะใช้ผ้าชุบน้ำมันการบูรขัดรอยให้หายไปครับ และหากมีรอยน้ำตาเทียนที่เฟอร์นิเจอร์ให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันเช็ดขจัดคราบนะครับ หากเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นคราบน้ำนะครับ การขจัดคราบครับ ให้ใช้ผ้าเช็ดบริเวณนั้นให้แห้ง นำมายองเนสทาบริเวณคราบน้ำ จากนั้นเอาผ้าสะอาดๆมาขัดทำความสะอาดครับ และเฟอร์นิเจอร์ของคุณก็จะไม่มีร่องรอยของคราบน้ำอีกต่อไปแล้วนะครับ ข้อควรระวังสำหรับน้ำยาทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์นะครับ หากน้ำยาทำความสะอาดที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือแอมโมเนียนะครับ จะมีฤทธิ์ทำลายเนื้อไม้ให้เสียหาย ควรอ่านฉลากก่อนการซื้อเพื่อทำความสะอาด จะทำให้คุณสามารถรักษาเฟอร์นิเจอร์ไม้ได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นครับสำหรับปัจจัยที่จะทำลายเฟอร์นิเจอร์ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การจัดวางที่ไม่เหมาะสมนะครับ หากเป็นการจัดวางไว้ที่กลางแจ้ง ควรเลือกจุดจัดวางให้เหมาะสม หลีกเลี่ยงที่ที่จะมีแสงแดดจัด เพราะจะทำให้เนื้อไม้เกิดรอยแตกผุพังได้ง่ายนั่นเองนะครับ ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ซัมฮาวทู ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ